คุณจะเชื่อไหมว่าการเอาข้าวกลางวันไปให้สามีเพียงครั้งเดียว กลับทำให้ฉันได้เห็นด้านมืดของเขา ด้านที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ และความลับที่ฉันคิดว่าไม่มีวันเปิดเผย แต่ความจริงกลับทำให้ฉันต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ครั้งที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล คุณจะนั่งดูจนจบไหม เมื่อทุกอย่างที่คุณคิดว่าแน่นอน กลับพังทลายต่อหน้า ลมบ่ายพัดแรงจนกลิ่นฝุ่นบนลานจอดรถลอยเข้ามาปะทะหน้า ฉันยืนกำกล่องข้าวในมือแน่นจนปลายนิ้วชา เหงื่อซึมแผ่นหลัง ทั้งจากแดด ทั้งจากความคาดหวังเล็กๆว่าเขาจะดีใจ ฉันเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องทำงาน เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงานเขาดังลอดออกมา แผ่วเบา แต่คมพอที่จะทำให้หัวใจฉันสะดุด จากนั้นเป็นเสียงของเขา เสียงที่ฉันจำได้ดี เสียงที่เคยทำให้ฉันอบอุ่น แต่ตอนนี้ฟังดูเย็นราวกับกระจกแตก เขาบ่น ชัดเจน ทุกถ้อยคำเหมือนตะปูทิ่มเข้าหู เธอก็ทำงานไม่เก่ง ไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง แถมเกาะฉันกินทุกวัน ถ้อยคำนั้นกระแทกเข้ามา แรงจนรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่น ฉันยืนนิ่ง ลมหายใจสะดุด กลิ่นน้ำปลาจากกับข้าวในกล่องคละคลุ้งขึ้นมา ทำให้ฉันเวียนหัวจนต้องขยับถอยหลัง กล่องข้าวในมือเหมือนหนักขึ้นหลายเท่า เหมือนสิ่งที่ฉันตั้งใจทำด้วยใจ กลายเป็นภาระที่เขามองไม่เห็นค่า หัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากปากฉัน แผ่ว แต่เต็มไปด้วยความเยาะหยัน มากกว่าความเจ็บ ปลายนิ้วฉันสั่น แต่ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างมั่นคง หน้าจอสะท้อนดวงตาฉันที่แดงจัด เหมือนมีประกายไฟลุกอยู่ข้างใน ฉันเลื่อนหารายชื่อ ชื่อหนึ่งเด่นขึ้นมา ชื่อที่เขาไม่เคยอยากให้ฉันติดต่อ ชื่อที่ทำให้เขาเคยหน้าเสียมาแล้วครั้งหนึ่ง ฉันกดโทรออก เสียงสัญญาณดังยาว ทุกครั้งที่ดังเหมือนสะท้อนความจริงอันขมในอกฉันให้ชัดขึ้น ลมพัดแรงขึ้น ผมหยักของฉันปลิวปะทะแก้ม เหมือนย้ำว่าฉันไม่ได้ยืนอยู่ตรงจุดเดิมอีกต่อไป เสียงปลายสายรับพอดี เสียงทุ้มนุ่ม เสียงที่ฉันไม่ได้ยินมานาน ไหลผ่านเข้ามาเหมือนสายน้ำเย็น ฉันยกยิ้ม ช้าๆ ขณะที่หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วย เสียงฉันนิ่ง แต่ลึกลงไปเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่อดกลั้นเอาไว้ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง บอกมาได้เลย ฉันพร้อมช่วยทุกอย่าง ฉันหลับตา สูดลมหายใจ กลิ่นอาหารในกล่องเริ่มเปลี่ยนจากความเวียนหัว เป็นความมุ่งมั่นแปลกประหลาด ราวกับตัวฉันกำลังจะทำบางอย่าง ที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ฉันกระชับโทรศัพท์ในมือ ริมฝีปากขยับช้าๆ ก่อนพูดประโยคที่ทำให้ตัวเองยังขนุกวาบ ริมฝีปากฉันสั่นเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหวาดกลัว แต่เพราะความเงียบที่เกาะตัวอยู่ในอก เหมือนหมอกหนาทึบที่กำลังจะปะทุเป็นพายุ ฉันพูดออกไป ชา ชัด แต่เต็มไปด้วยแรงอัดแน่นที่สะสมมานาน ฉันอยากออกจากที่ตรงนี้ และฉันต้องการให้คุณช่วยจัดการบางอย่าง ปลายสายเงียบสนิท ราวกับกำลังประเมินน้ำเสียงของฉัน ก่อนตอบด้วยเสียงทุ้มที่หนักแน่นกว่าเดิม บอกมาเถอะว่าเธอต้องการอะไร ฉันจะทำให้ทั้งหมด ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ลมหายใจฉันสะดุดวูบ ความหนักอึ้งในใจเหมือนกำลังคลายตัว ช้าๆ แต่ลึกและแรงพอให้หน้าอกเจ็บจี๊ดฉันกวาดสายตามองประตูห้องทำงานตรงหน้า แสงไฟสีขาวนวลลอดออกมาตามช่องเล็กๆ เสียงหัวเราะของพวกเขายังดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มันเหมือนเสียงกระดาษถูกขยี้ ไร้ค่า ไร้ความหมาย ฉันกำกล่องข้าวแน่นจนพลาสติกกลั่นเบาๆ กลิ่นไข่เจียวและซอสพริกคละคลุ้ง เปรี้ยวแหลมราวกับควันจากกระทะไหม้ จนทำให้ฉันรู้สึกทั้งเจ็บ ทั้งขม ทั้งแสบโพรงจมูกไปพร้อมกัน ลมจากช่องแอร์เหนือหัวพัดลงมา เย็นจนผิวแขนฉันลุกเป็นเม็ด แต่ภายในกลับร้อนรุ่มเหมือนไฟกำลังวิ่งผ่านเส้นเลือด ฉันเอ่ยเสียงเบา แต่ชัดเจนจนแม้กระทั่งตัวเองยังตกใจ ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่ โดยไม่ให้เขายุ่งกับฉันอีก แม้แต่นิดเดียว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ มากจนหัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง ฉันรอวันที่เธอจะพูดแบบนี้มานานมาก ฉันจะจัดการทุกอย่างให้หมด ตั้งแต่ตอนนี้ ประโยคนั้นทำให้ฉันขนลุกไปทั้งแขน ร่างกายเบารับหนักเหมือนกำลังเดินอยู่บนสะพานลอยที่สั่นด้วยแรงลม ทุกอย่างรอบตัวดูเอียง แต่ความคิดในหัวกลับคมชัด ฉันมองผ่านกระจกของประตู เห็นเงาตัวเองสะท้อนกลับมา ดวงตาแดงจัด ริมฝีปากมีรอยยิ้มจางๆ ไม่ใช่ยิ้มเศร้า ไม่ใช่ยิ้มหวังดี แต่เป็นยิ้มที่เกิดจากการรู้ว่า ฉันกำลังจะทำบางสิ่ง ที่เขาไม่เคยคาดคิดเลย ฉันขยับตัว ยกกล่องข้าวขึ้นเล็กน้อย เอียงศีรษะ แล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแผ่ว แต่ทิ่มแทง ก้องอยู่ในอก เหมือนประกายไฟแตะลงบนแอลกอฮอล์ ปลายสายพูดต่อ เสียงทุ้มต่ำ เหมือนกำลังวางหมากสำคัญ แล้วเธออยู่ตรงไหน ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอร้อนวาบ ก่อนตอบกลับด้วยเสียงที่นิ่งจนตัวเองยังแทบจำไม่ได้ ฉันอยู่หน้าห้องทำงานเขา แต่ฉันจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้อีกต่อไป ฉันลดโทรศัพท์ลง นิ้วเริ่มคลายออกจากกล่องข้าว ความเหน็บชาที่ปลายนิ้วกำลังคืนสติ เหมือนร่างกายกำลังยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันหมุนตัว ช้า สงบ แต่ภายในราวกับมีระลอกคลื่นกระแทกกันไม่หยุด ภาพเงาของฉันไหวอยู่บนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เหมือนบอกลาชีวิตที่ฉันแบกมานาน อย่างแผ่วเบา แต่เฉือนลึก ฉันก้าวไปหนึ่งก้าว สองก้าวแต่ก่อนจะเดินพ้นหัวมุม เสียงประตูด้านหลังเปิดดังแกรก เสียงที่ทำให้สันหลังฉันเย็นวาบ เหมือนมีใครใช้ปลายมีดแตะกลางหลัง เสียงเขาดังขึ้น ชัด ใกล้ เหมือนเขาเพิ่งรู้ว่าฉันอยู่ตรงนั้น เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันหยุดเท้า หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงกระแทกในช่องอก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงจากข้างหลังลอยมา ผสมกับกลิ่นอาหารที่อุ่นอวนในกล่องข้าว ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ยกเว้นลมหายใจฉัน ที่แรงขึ้น ร้อนขึ้น กระอักกระอ่วนกว่าเดิม ฉันค่อยๆหันกลับ ดวงตาเขามีทั้งความสงสัย รำคาญ และเงาแปลกๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนที่ฉันจะเอ่ยคำตอบออกไป โทรศัพท์ในมือก็สั่นขึ้น เสียงเตือนจากปลายสายดังชัดเจน เหมือนคำประกาศเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้อีกแล้ว เสียงโทรศัพท์ที่สั่นในมือ ดังแทรกเข้ามาในช่วงวินาทีที่อากาศรอบตัวหนักจนเหมือนกดทับหน้าอกฉัน เขาขมวดคิ้ว มองหน้าฉัน แล้วมองโทรศัพท์ในมือของฉัน สายตาเขาเริ่มคม เหมือนสัตว์ที่เพิ่งได้กลิ่นบางอย่างผิดแปลก ฉันยังไม่รับสาย ปล่อยให้เสียงสั่นเตือนดังต่อเนื่อง สั่นจนฝ่ามือฉันรู้สึกชา ดวงตาเขารีลง น้ำเสียงเริ่มเข้มขึ้น ใครโทรมา แล้วทำไมเธอทำหน้าแบบนั้น ฉันเงยหน้าขึ้น ลมหายใจค่อยๆปรับให้เรียบ แม้ภายในจะร้อนราวกับลาวากำลังไหลอยู่ในอก คนที่ฉันโทรหาเมื่อครู่ ฉันตอบเบา แต่ชัดเจน น้ำเสียงนิ่งจนเขาชะงัก เขาขยับเข้ามาใกล้ ความร้อนจากร่างเขาปะทะฉัน แต่ทำให้ลมหายใจฉันเย็นลงแทน ราวกับฉันเริ่มมองเขา ในแบบที่ต่างออกไปจากเดิมทั้งหมด เธอโทรหาใคร ทำไมไม่บอกฉันก่อน เขาถาม เหมือนกำลังพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ปลายเสียงสั่นแผ่วจนแทบฟังไม่ออก ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นเล็กน้อย มองชื่อบนหน้าจอ แสงจากจอนั้นสะท้อนเข้าตาเขา เพียงเสี้ยววินาที เขาก็หน้าเปลี่ยน ฉันเห็นชัด ริมฝีปากเขาแข็งเกร็ง ดวงตาวูบลงด้วยความตระหนก เหมือนมีอะไรกัดลึกเข้าไปในใจเขา ชื่อบนหน้าจอ คือชื่อที่เขาไม่อยากได้ยินที่สุด เสียงปลายสายสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนกำลังเร่งเรา เหมือนกำลังบอกว่าเขากำลังมาถึง ฉันรับสาย ต่อหน้าเขา โดยไม่หลบสายตาแม้แต่นิดเดียว ฉันยังอยู่ตรงที่เดิม ฉันพูดเสียงเรียบ อีกไม่กี่นาทีคงเจอกัน เสียงปลายสายตอบทันที ทุ้มต่ำ มั่นคง ฉันกำลังขึ้นลิฟต์ไปหาเธอ ถ้ามีใครรังแกเธอ ไม่ต้องกลัว เขาในตรงหน้าฉันรีบเอื้อมมือมาจะแย่งโทรศัพท์ แต่ฉันถอยเพียงครึ่งก้าว พอให้ร่างเขาหยุดชะงักกลางอากาศ เหมือนแรงทั้งหมดถูกดึงออกไปจากร่างเขา เธอทำอะไร เสียงเขาแผ่ว แต่ความตื่นตระหนกชัดเจนจนแทบฟังออกจากลมหายใจ แค่โทรหาคนที่พร้อมช่วยฉันเสมอ ฉันตอบ ดวงตาไม่หลบ คนที่คุณกลัว จนไม่กล้าแม้แต่ให้ฉันพูดถึง เขาถอนหายใจแรง เหมือนกำลังพยายามกลืนอะไรแข็งๆลงคอ ใบหน้าเริ่มซีด ดวงตาไหววูบเหมือนน้ำในแก้วสั่น เธอไม่เข้าใจ เขามาที่นี่ไม่ได้ เขาไม่ควร ฉันยกมือขึ้น หยุดคำพูดของเขา ท่าทางนิ่งจนเขาต้องหยุดพูดเอง คุณบอกว่าฉันเกาะคุณกิน ฉันพูดเบา แต่ทุกคำหนักจนเขาสะดุ้ง วันนี้คุณจะเห็นเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเกาะใครทั้งนั้น เขาเปิดปาก เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงก้าวเท้าที่ดังสะท้อนลิฟต์เปิดทำให้ทุกอย่างหยุดลงทันที เสียงรองเท้ากระทบพื้น หนัก มั่นคง สม่ำเสมอ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนลมหายใจเขาเริ่มแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาหันไปมองทางเดิน สีหน้าเปลี่ยนจากรำคาญ เป็นกังวล และค่อยๆกลายเป็นความหวาดกลัว แบบที่ฉันไม่เคยเห็นบนหน้าเขามาก่อน ฉันมองไป เห็นเงาร่างหนึ่งกำลังก้าวออกจากมุมทางเดิน ร่างสูง ชุดเรียบร้อย สีหน้าสงบนิ่ง แต่แววตาคมจัด จนคนมองรู้ทันทีว่า เขาไม่ได้ตั้งใจมาแบบว่างเปล่า เสียงก้าวเท้าหยุดลงตรงหน้าเรา อากาศรอบตัวเหมือนหยุดไหล แม้แต่เสียงหัวเราะในห้องทำงานด้านหลังก็เงียบไป เขาคนนั้น ยืนจ้องสามีฉันนิ่ง ก่อนจะเลื่อนสายตามามองฉัน ด้วยสายตาที่ทำให้หัวใจฉันสั่น ไม่ใช่ความกลัว แต่ความมั่นคงบางอย่างที่ฉันไม่เคยได้รับจากใครอีกเลย ฉันมาถึงแล้ว เขาพูด ด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก นิ่ง และกดดันจนสามีฉันถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ฉันยิ้มบาง ยกโทรศัพท์ลง และเอ่ยคำที่ทำให้คนตรงหน้าฉันตัวแข็งทันที ฉันพร้อมแล้ว สามีฉันก้าวถอยหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนเขาเพิ่งตระหนักว่า ทุกอย่างที่เขาคิดว่าอยู่ในการควบคุม ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในมือเขาอีกต่อไป ฉันยืนตรง สายตาจับจ้องไปที่คนปลายสาย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนอยากกระโดดออกจากอก ลมเย็นจากลิฟต์พัดเข้ามาปะทะผิวหน้าทำให้ฉันรู้สึกทั้งสดชื่นและตื่นตัว คุณมาแล้วจริงๆ ฉันพูดเสียงนิ่ง แต่ในใจเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน และความคาดหวังแปลกๆที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาคนนั้นยื่นมือออกมา นิ่ง มั่นคง สายตาเต็มไปด้วยการประเมินสถานการณ์ แต่ไม่มีความลังเล เพียงแค่ความสงบที่บีบหัวใจคนตรงหน้า สามีฉันมองไปที่เขา แล้วกลับมามองฉัน ปากอ้าเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไร แต่เสียงในลำคอถูกกลืนลงไปหมด ฉันก้าวไปข้างหน้า ช้าๆ ไม่รีบ แต่มั่นคง เหมือนทุกก้าวคือการยืนยันว่า ฉันไม่ได้กลัว และฉันไม่ได้ต้องการการอนุญาตจากเขาอีกต่อไป คนปลายสายเดินเข้ามาใกล้ ระยะห่างระหว่างเขากับสามีฉันหายไปอย่างรวดเร็ว เพียงพอให้สามีฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน คุณควรฟังฉันสักครั้ง ฉันพูด เสียงนิ่งจนเหมือนประกาศ ทำให้สามีฉันหยุดหายใจ สายตาเริ่มเบิกกว้าง เขาปรือตา เหมือนกำลังพยายามประเมินว่า ฉันกับคนตรงหน้ากำลังจะทำอะไร แต่ฉันกลับยิ้มบาง นิ่ง และมั่นคงยิ่งกว่าเดิม กล่องข้าวในมือฉัน ตอนนี้เหมือนน้ำหนักเบา ไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของสิ่งที่ฉันเลือกเอง และสิ่งที่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวาง ฉันไม่ได้เกาะใครกิน ฉันพูดช้า คำแต่ละคำหนักแน่น เหมือนวางหมากสำคัญลงบนโต๊ะ และฉันก็ไม่ได้อยู่เพื่อให้คุณควบคุม สามีฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง ดวงตาเริ่มเบิกกว้าง ราวกับเริ่มเข้าใจ แต่ก็สายเกินไปแล้ว คนปลายสายยื่นมือมาหาฉัน แต่ไม่ใช่เพียงเพื่อจับ แต่เป็นการยืนยัน ว่าเขาอยู่ข้างฉัน ไม่ใช่เพื่อปกป้อง แต่เพื่อให้ฉันได้ยืนหยัดด้วยตัวเอง เสียงลิฟต์ปิดดังตุบ และความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่ เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดไหล เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันเต้นและเสียงลมหายใจของคนตรงหน้า ฉันหลับตา กลืนน้ำลาย แล้วพูดเบาๆ วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยน สามีฉันตัวแข็ง มือสั่น ปากอ้า แต่ไม่มีเสียง เหมือนทุกคำพูดถูกกักเก็บไว้ในคอ สายตาของเขาเปลี่ยนไป จากความมั่นใจ เป็นความตกใจ เป็นความหวาดกลัว แบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ฉันลืมตา สบตากับเขา ยิ้มบาง และก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว คนปลายสายยืนอยู่ข้างฉัน เหมือนเป็นเกราะคุ้มกัน แต่ฉันรู้ นี่ไม่ใช่เรื่องของเขาอีกต่อไป นี่เป็นเรื่องของฉัน เรื่องที่ฉันเลือกเอง และฉันจะไม่ถอยหลัง สามีฉันก้าวถอยหลังอีก จนชิดผนัง ความตึงเครียดลอยเต็มอากาศ เหมือนรอเพียงการระเบิดของอะไรบางอย่าง ฉันยกโทรศัพท์ขึ้น มองเขา แล้วพูดช้า แต่ชัดเจน คุณยังคิดว่าฉันเกาะคุณกินอยู่หรือเปล่า สายตาของเขาสั่น และฉันเห็น ความกลัวที่แท้จริง ไม่ใช่การถูกข่ม แต่เป็นการสูญเสียสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของตัวเอง ฉันหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่หัวเราะเยาะ แต่หัวเราะเพื่อยืนยัน ว่าฉันเข้มแข็ง ว่าฉันมีทางของตัวเอง และไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้ สามีฉันยืนตัวแข็ง ใบหน้าซีดเผือด เหมือนเพิ่งตระหนักว่าการควบคุมทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ตอนนี้หลุดมือไปหมดแล้ว ฉันมองเขา ดวงตาฉันนิ่ง เต็มไปด้วยความมั่นใจ และบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความตั้งใจแน่วแน่ เหมือนไฟลุกโชนในอก คนปลายสายยืนอยู่ข้างฉัน ร่างสูง นิ่ง สายตาคมจ้องไปยังสามีฉัน แต่ไม่เคยละสายจากฉัน เหมือนเขารู้ว่า ฉันคือคนเดียวที่ตัดสินใจทุกอย่างในตอนนี้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้สามี แต่ไม่รีบ แต่ทุกก้าวหนักแน่น เหมือนประกาศให้เขารู้ว่า ฉันไม่หวั่น และฉันไม่ได้อยู่เพื่อรับความเมตตา วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยน ฉันพูดอีกครั้ง เสียงนิ่ง แต่แฝงไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เขาแข็งทื่อ สายตาของเขาสั่น พยายามหาคำพูด แต่ปากกลับอ้า และไม่มีเสียงออกมา ราวกับลมหายใจถูกดูดออกไปหมด ฉันยกกล่องข้าว ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เพียงอาหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และการตัดสินใจของฉัน เหมือนบอกเขาว่า ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คนปลายสายพยักหน้า นิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนยืนยันว่าฉันจะไม่ถอยหลัง และเขาจะอยู่ข้างฉันเสมอ สามีฉันก้าวถอยหลังอีก จนหลังชิดผนัง มือสั่น ปากอ้า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ยังพยายามหาทางพูด ฉันยิ้มบาง ชา เหมือนรอให้เขาพูดคำที่เขาไม่เคยกล้า แต่คำที่เขาพูดกลับไม่ใช่คำสรรเสริญ หรือการขอโทษ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงสั่น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัว เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าความมั่นคงทั้งหมดของเขา ตอนนี้พังลงตรงหน้าเขา ฉันเดินรอบเขา ชา มั่นคง เหมือนทุกก้าวคือการประกาศว่า ฉันไม่ได้กลัว และฉันไม่ได้อยู่เพื่อเขาอีกต่อไป กลิ่นอาหารจากกล่องข้าวลอยมาปะทะจมูก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่กลิ่นอ่อนๆ แต่เป็นกลิ่นแห่งพลัง กลิ่นแห่งการตัดสินใจ กลิ่นที่ทำให้หัวใจฉันร้อน แต่สงบในเวลาเดียวกัน ฉันหยุดตรงหน้าเขา สายตาสบกับเขา แล้วยกโทรศัพท์ขึ้น มองคนปลายสายด้วยสายตาที่นิ่ง ก่อนพูดเสียงเบา แต่หนักแน่นจนเขาถอยหลังอีกก้าว คุณเห็นไหม ฉันพูด ฉันไม่ใช่คนที่จะเกาะใครกินอีกต่อไป เขาถอนหายใจแรง เหมือนพยายามกลืนอะไรแข็งๆลงคอ สายตาสั่น และร่างกายเริ่มสั่นตาม ฉันยิ้มบาง ไม่ใช่รอยยิ้มหวาน แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจ และความมั่นใจ เหมือนประกาศให้เขารู้ว่า ฉันเลือกเส้นทางของฉันเอง ลิฟต์ดังอีกครั้ง เหมือนประกาศการมาถึงของใครบางคน เสียงก้าวเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และฉันรู้ทันที นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ สามีฉันถอยหลังไปติดมุม ร่างแข็งทื่อ และสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ฉันยังคงยิ้ม และไม่ถอย คนปลายสายก้าวเข้ามาใกล้ และเพียงเสี้ยววินาที ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ฉัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เหลือเพียงฉัน สามีฉัน และเขา ฉันยกโทรศัพท์ พูดเบาๆ แต่ชัดเจน วันนี้ทุกอย่างจะจบตามที่ฉันต้องการ สามีฉันนิ่ง หายใจแรง ร่างแข็งทื่อ และฉันเห็นสายตาเขาเริ่มสั่น เหมือนเข้าใจแล้ว ว่าความมั่นคงทั้งหมดที่เขามี ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในมือเขาอีกต่อไป ฉันยิ้มบาง นิ่ง และรู้ทันที ว่านี่คือจุดเริ่มต้น จุดที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สามีฉันยืนแข็งทื่อ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนเพิ่งตระหนักว่า ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ตอนนี้หลุดมือไปหมดแล้ว ฉันก้าวไปใกล้เขา แต่ไม่รีบ ทุกก้าวหนักแน่น สายตาของฉันไม่ละจากเขา และในใจฉันก็มั่นคงแน่วแน่ ราวกับไฟลุกโชนในอก คนปลายสายยืนอยู่ข้างฉัน ร่างสูง นิ่ง สายตาคมจ้องสามีฉัน แต่ไม่ละจากฉัน เหมือนเขารู้ว่า ฉันคือคนเดียวที่ตัดสินใจทั้งหมด ฉันหยุดตรงหน้าเขา ดวงตาเราสบกัน เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนฉันได้ยินในหัวใจตัวเอง ฉันยกโทรศัพท์ขึ้น แล้วพูดช้า คุณเห็นไหม ฉันไม่ใช่คนที่จะเกาะใครกินอีกต่อไป สายตาของสามีฉันสั่น ร่างเขาเริ่มสั่นตาม ปากอ้า เหมือนพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดไม่ออก ทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้พังลงตรงหน้าเขาแล้ว ฉันยิ้มบาง ราวกับประกาศชัยชนะ ไม่ใช่ชัยชนะเหนือเขา แต่เหนือความกลัวและความอับอายของตัวเอง เหนือความเจ็บปวดที่ฉันอดทนมานาน เสียงก้าวเท้าเข้ามาใกล้ หนัก มั่นคง ทำให้สามีฉันถอยหลังอีก จนชิดผนัง เหมือนทุกความมั่นคงที่เขามีถูกสะบั้น และตอนนี้เขาเปราะบางที่สุด คนปลายสายยื่นมือมา แต่ไม่ใช่เพื่อจับ แต่เพื่อยืนยัน ว่าฉันไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และฉันไม่ได้ต้องพึ่งพาใครอีกแล้ว เขาอยู่ข้างฉัน เหมือนเป็นแรงหนุนที่ทำให้ฉันยืนได้อย่างมั่นคง ฉันหันไปมองกล่องข้าวในมือ กล่องเล็กๆที่เคยเป็นสิ่งธรรมดา ตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่ฉันอดทน ทุกสิ่งที่ฉันยอม ทุกความเจ็บปวด และทุกการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิต สามีฉันเงียบ ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ราวกับเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในมือเขาอีก ฉันยกกล่องข้าว เสียงเบา แต่หนักแน่น วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยน ลิฟต์เปิดอีกครั้ง เสียงก้าวเท้าชัดเจน และฉันรู้ทันที ว่านี่คือเวลาของการตัดสินใจ เวลาของความจริง เวลาที่จะไม่มีใครหยุดฉันได้อีก ฉันยิ้มบาง นิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเกือบจะหลุดออกมา แต่ในความตื่นเต้นนั้น ฉันรู้สึกถึงความสงบที่แปลกประหลาด เหมือนทุกสิ่งที่รอคอยมานานกำลังมาถึง สามีฉันถอยหลัง มือเกร็ง ร่างแข็งทื่อ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความไม่เข้าใจ แต่ฉันไม่สนใจอีกต่อไป ฉันมองไปข้างหน้า ไปยังคนปลายสาย พร้อมยืนยันว่า ฉันเลือกทางของตัวเองแล้ว ฉันก้าวอีกก้าวช้า มั่นคง กล่องข้าวในมือเหมือนเบาลง เหมือนสัญลักษณ์ของความอดทนถูกเปลี่ยนเป็นพลัง และพลังนั้นกำลังลุกโชน พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของฉันตลอดไป สามีฉันพยายามจะพูด แต่ฉันยกมือขึ้น หยุดเขา สายตาฉันเต็มไปด้วยอำนาจและความเด็ดขาด หยุดพูด ฉันสั่ง น้ำเสียงนิ่ง แต่แข็งแรงจนเขาถอยหลังไปอีก ฉันหันไปมองคนปลายสาย สายตาสบตา และพยักหน้าเบา เหมือนบอกว่า ฉันพร้อม พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องทำ สามีฉันตัวแข็ง เหมือนเพิ่งตระหนักว่า ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ตอนนี้พังหมดแล้ว และเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีก ฉันหายใจช้า นิ่ง และรู้ทันที ว่านี่คือจุดเริ่มต้น จุดที่ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย ปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง สามีฉันยังคงยืนชิดผนัง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ คนปลายสายยืนข้างฉัน แต่ไม่ก้าวเข้ามาใกล้เกินไป สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นคงและความเข้าใจ เหมือนบอกฉันว่า ทุกการตัดสินใจวันนี้ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันหายใจลึก รู้สึกถึงแรงที่สะสมมานานถูกปล่อยออกมา เหมือนน้ำแข็งในอกละลาย หัวใจร้อนแต่สงบ เหมือนทุกสิ่งที่กดทับมานาน ถูกปลดปล่อยในที่สุด ฉันยิ้มบาง ไม่ใช่รอยยิ้มหวาน แต่เป็นรอยยิ้มของความมั่นคง รอยยิ้มของผู้หญิงที่รู้ว่า เธอมีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง สามีฉันค่อยๆก้มหัว ราวกับยอมรับความจริง สายตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ และความเงียบ เขาไม่พูดอะไรอีก เพราะรู้ว่าคำพูดไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ฉันยกโทรศัพท์ขึ้น กดวางสาย สายตายังคงมองเขา เหมือนบอกว่า ฉันอภัยให้ทุกอย่าง แต่ฉันจะไม่ย้อนกลับไป คนปลายสายยิ้มเบา และเอื้อมมือมาจับมือฉัน แต่เป็นการจับที่สงบ ไม่บังคับ แค่เป็นแรงสนับสนุน เหมือนยืนยันว่า ฉันมีทางเดินของตัวเอง ฉันหันกลับไปมองกล่องข้าวในมือ ยิ้มกับความทรงจำเล็กๆของสิ่งที่เคยพยายาม ก่อนจะวางลงเบาๆ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปลดปล่อย ปล่อยให้ทุกสิ่งอยู่ข้างหลัง สามีฉันเงียบ และค่อยๆถอยออกไป ไม่พูดอะไร เหมือนรู้ตัวว่า นี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่เขาจะชนะได้อีก ฉันหายใจเข้าลึก มองไปรอบตัว แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาในห้อง เหมือนสัญญาว่า ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น ฉันก้าวออกจากห้องนั้น ก้าวด้วยความมั่นใจ ก้าวด้วยความสงบ และก้าวไปสู่สิ่งที่ฉันเลือกเอง ไม่มีความกลัว ไม่มีความสงสาร มีเพียงความเข้มแข็ง และความมั่นใจ ว่าฉันจะไม่กลับไปอยู่ในจุดที่ใครกดทับฉันอีก ฉันก้าวออกไปพร้อมกับคนที่อยู่ข้างฉัน และครั้งนี้ ฉันรู้ว่า ฉันเป็นผู้กำหนดชีวิตตัวเอง และใครก็ไม่สามารถหยุดฉันได้อีก